ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ในส่วนของการใช้งานโปรแกรมถามตอบ Mazatrol นะครับใน episode ที่ 3 นี้เราจะมาเรียนรู้ในการใช้งานคำสั่ง Groove นะครับโดยลักษณะของงานที่จะนำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนวันนี้นะครับจะเป็นการ Groove หรือว่าการซ้อร่องทั้งหมด 3 ร่อง หรือว่าระยะนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปเรียนรู้ในการใช้งานตัวโปรแกรมถามตอบ Mazatrol ได้เลยครับจากที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับผมก็ได้ทำการสร้างตัวโปรแกรมของ Groove ขึ้นมาไว้แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิก cursor ไปที่ตำแหน่ง Groove นะครับ ว่าเป็น Operation ไหนเราสามารถดูได้ที่แถบ Quick Mazatrol นะครับเราจะอยู่ที่ Process ที่ 3 นะครับหรือว่าการใช้งาน T Groove ครับตรงนี้เมื่อเราคลิกนะครับตัวของชิ้นงานของเรานะครับก็จะแสดงตัวของพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นว่าเราอยู่ process ไหนเรากำลังจะแก้ไข process ไหนนะครับในส่วนถัดมานะครับผมจะเริ่มทำการใช้งานคำสั่งของ T Groove นะครับ โดยลำดับแรกนะครับผมจะทำการลบ Operation ที่ผมเคยสร้างไว้ก่อนหน้านะครับก็คือถ้าดูตามเนื้อโปรแกรมผมได้ทำการสร้างขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของ T Groove ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องลบออกก่อนแต่มีทริคดีๆมานำเสนอนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องลบ Operation นั้นออกนะครับเราจะทำการบล็อกใช้คำสั่ง out of control นะครับในการบล็อกไว้นะครับเพื่อในกรณีที่เราจะกลับมาใช้งานอีกครั้งเราจะได้ไม่ต้องกลับมาเขียนใหม่ครับ ในการบล็อก Operation ของ T Groove นะครับเราจะบล็อกนะครับให้เราคลิกขวา2ครั้งนะครับ จะปรากฏแถบคำสั่งนะครับ Control Alt Set นะครับ แล้วก็ Control Alt Cancel นะครับแล้วก็ Multiple Control Alt นะครับถ้าเราจะทำการบล็อก เนื้อโปรแกรมในส่วนของ T Groove นะครับที่ ทำการเซาะร่อง3ร่องนี้นะครับเราจะต้องกด Control Alt Set ครับ ให้กด Control Alt Set 1 ครั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับเราจะสังเกตว่าตัวโปรแกรมของ T Groove ของเรานะครับ ตัวแถบสีนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับอันนี้คือเนื้อโปรแกรมของเราจะไม่ถูกอ่านหรือว่า นำไป ใช้งานนะครับให้รู้ไว้ว่ามี Data อยู่แล้วนะครับเผื่อได้กลับมาแก้ไข ในจุดที่เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของโมเดล 3D ของเรานะครับจากที่เห็นเป็น shape งานอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้ เห็นเป็นแค่เส้นประครับของ Operation นั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการสร้างใหม่ให้เราคลิกขวา1ครั้งครับ หลังจากนั้นผมจะกด Insert กดโอเคตัวโปรแกรมจะ Insert เข้าไปหาในตัวของ Operation Bar อยู่นะครับให้เรากด Shape N 1 ครั้งครับ จะเห็นได้ว่าตัว Unit Number ที่ 3 นะครับ จะ pop up ขึ้นมาให้เราทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสร้าง Operation Groove กันครับ ขั้นตอนแรกตามแบบงานของเรานะครับ เราจะใช้แบบงานตัวใหม่ในการอ้างอิงนะครับ โดยแบบงานของเราผมจะขึ้นไว้ให้อยู่ที่หน้าต่างทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ในส่วนของ Unit นะครับ เราจะกดเข้ามาที่คำสั่งของ Turning ครับ หลังจากนั้นให้เรามองหาคำสั่ง T Groove ครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง หลังจากนั้นตัวโปรแกรม Mazatrol จะ pop up หน้าต่างใหม่ขึ้นมาให้นะครับ โดยจะถามถึง Machining Path นะครับ หรือว่าลักษณะงานในการกินนะครับ ว่าจะเป็นการ groove ทางด้านนอกหรือว่าด้านใน ตามแบบงานของเรานะครับ เราจะใช้เป็น groove ด้านนอกนะครับ ให้เรากดไปที่เอาครับ หลังจากนั้นตัว Groove Cutting Pattern นะครับ จะ pop up ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ โดย Number ที่ทางโปรแกรมถามตอบ Mazatrol มีให้นะครับ จะมีตั้งแต่sharp 0ไปจนถึง sharp 5นะครับ ในลักษณะ sharp 0นะครับ จะเป็นการ groove แบบธรรมดานะครับ ก็คือการตกล่องธรรมดา โดยเป็นการกินครั้งละเท่า ๆกันนะครับ ส่วน sharp ที่ 1 2 และ 3 นะครับ จะเป็นการทำ chamfer หรือว่าทำเก็บ finish ไปด้วยนะครับ และ sharp ที่ 4 กับ sharp ที่ 5 นะครับ ตัวนี้จะใช้ในลักษณะของการ cut off งานนะครับ แล้วก็ทำ chamfer ไปด้วยนะครับ โดยตาม drawing ของเรา pattern ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ pattern ที่เป็น sharp 0นะครับ ดังนั้นผมจะใส่ sharp 0ครับ กด sharp 0 1ครั้ง ตัว number of groove นะครับ ตัวโปรแกรมจะสอบถามว่าเราต้องการ groove ทั้งหมดกี่ร่องนะครับ ตามแบบงานของเราก็มีทั้งหมด 3 ร่องนะครับ ให้เราใส่เลข 3 แล้วกด input เข้าไปครับ หลังจากนั้นหน้าต่างจะ pop up ในส่วนที่เป็น grooving คิดมาให้นะครับ ก็คือจะเป็นระหว่างจำนวน 3 ช่องเป็นระยะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตามแบบงานของเราก็คือ 10 นะครับ ให้เราใส่ 10 และกด input ครับ ในช่องต่อมานะครับ ตัวโปรแกรมจะสอบถามความกว้างของร่องนะครับ ตามแบบการของเราความกว้างของร่องจะเท่ากับ 2 นะครับ ให้เราใส่ 2 เข้าไปครับ แล้วกด input เมื่อใส่พารามิเตอร์ครบแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม Mazatrol เองจะ pop up ในส่วนของ S number ขึ้นมาให้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าต่างในการเลือกใช้งาน tool แล้วก็พารามิเตอร์ cutting นะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ tool ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น tool Groove นะครับ ที่เป็น Mesh Insert ขนาดความหนา 2 มิลลิเมตรครับ โดยเซตไว้ที่ tool number 5 นะครับ ในส่วนของ Depth of Cut นะครับ ตัวนี้สามารถเลือกป้อนได้ทั้ง 2 วิธีนะครับ จะเป็นการป้อนแบบ auto และก็แบบ manual ก็ได้นะครับ โดยผมจะขอเลือกใช้เป็นการป้อนแบบ manual นะครับ โดยให้ทำการกินครั้งละประมาณ 0.25 ครับ ค่า cutting speed นะครับ ผมใส่ไปที่ 60 ครับ และ feed rate นะครับ ผมใส่ไปที่ 0.15 ต่อรอบนะครับ ทำการเปิดน้ำครับ Coolant on เมื่อใส่ S number จนครบแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเองจะ pop up ในส่วนของ Fix หรือว่าการสร้าง shape งานขึ้นมาให้นะครับ ในส่วนของ Start Point X นะครับ ก็จะถามถึง diameter โตสุดของแนวแกน X นะครับ ที่เราจะทำการกลึงนะครับ ตามแบบงานของเรานะครับ จุดนี้จะอยู่ที่ diameter 40 ครับ ให้เราใส่ 40 แล้วกด Input นะครับ ในส่วนช่องต่อมานะครับ Starting Point Z นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นในการกินแนวแกน Z นะครับ ซึ่งระยะเริ่มต้นตามแบบ Drawing ของเรานะครับ ระยะนี้จะอยู่ที่ 37 มิลลิเมตรครับ ให้เราใส่ 37 แล้วกด Input ครับ ในช่องต่อมานะครับ ในช่อง Final Point X นะครับ ก็คือ Diameter สุดท้ายนะครับ หรือว่า Diameter ที่เล็กที่สุดนะครับ ที่จะ groove เข้าไปนะครับ โดยตามแบบของเรานะครับ เราจะ groove ไปที่ Diameter 32 ครับ ให้เราใส่ 32 แล้วกด Input ช่องต่อมานะครับ Final Point Z นะครับ ตาม Drawing ของเราจะอยู่ที่ระยะ 37 นะครับ แล้วจะมีคำถามว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ต้องป้อนระยะอื่นแล้ว เพราะว่ามีตั้ง 3 ระยะ เพราะว่าเราถูกเซตไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่ Unit Number ว่าเราจะ groove ที่ 3 ร่องนะครับ และใช้ระยะ pitch ที่ 10 ครับ ดังนั้นตัวโปรแกรมเองจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าถ้าใส่ระยะครบอีก 2 ร่องที่เหลือก็จะวิ่งตามระยะ pitch ของเราครับ โดย Taper Angle นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่ 0 นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นค่า Roughness ครับ ผมจะใส่เป็น 5 ฟันครับ ตัวนี้โปรแกรมของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในส่วนของ shape ของเรากันครับ ว่ามีความถูกต้องแค่ไหนนะครับ อันดับแรกให้เรามากดที่มุมขวานะครับ ที่ช่องสามเหลี่ยมครับ หลังจากนั้นเลือกที่ ZX Plane ครับ ซูมดูระยะครับ ก็จะเห็นได้ว่าร่อง groove ของเรานะครับ ก็คือ groove แบบตรงๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ร่องด้วยกันครับ คลิกขวา 1 ครั้ง และกด Program Complete ครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Toolpath เลือกมุมมองหรือว่า Pan View ที่เราจะสามารถดูได้สะดวกที่สุดนะครับ ผมเลือกเป็นมุมนี้ โดยถ้าเรากด Part Continue นะครับ หรือว่ากด Part Step เอง ตัวโปรแกรมจะเริ่มทำงานตั้งแต่ Operation Facing นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เรามาคลิกขวา1ครั้งครับ หลังจากนั้นกด Part Restart เลือก Operation ที่ต้องการดูครับ ก็คือ Operation ของเราก็จะเป็น Operation ที่ 3 นะครับ ให้เรา select Operation ที่ 3 ครับ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นตัวโปรแกรม Restart ก็จะ pop up ขึ้นมานะครับ โชว์ให้เห็นว่าเราจะ Simulation Operation ที่ 3 นะครับ ให้คลิกขวา 1 ครั้งครับ หลังจากนั้นกด Part Step ดูครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมของเรานะครับ ก็จะทำการ Groove Pecking ลงครั้งละ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการทำโปรแกรม Groove นะครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ